สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวเครื่องนะครับ โอ ที ดี อาร์ รุ่น สี่พัน ดี นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยิงวัด เทสสัญญาณสายไฟเบอร์นะครับ ที่ สอง ย่านนะครับ มี หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และก็ หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับผม สอง ย่านนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็สามารถ test สายแลนได้นะครับผม เรามาดูตัวอุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ครับผม อย่างแรกนะครับก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับดึงข้อมูลแล้วก็ชาร์จไฟให้ตัวเครื่องนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็แถมมาให้จะเป็น ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับผมสำหรับชาร์จตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว tracking นะครับสำหรับ test สัญญาณสายทองแดงนะครับผม ถัดมานะครับก็จะมีหัว connector เอฟ ซี แถมมาให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัว กระดาษแอลกอฮอล์นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น packing list นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ใบรับประกันนะครับผม เปิดขึ้นมาชั้นที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายคล้องกระเป๋าของตัวเครื่อง โอ ที ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานเครื่องนะครับ บอกอย่างละเอียดเลยนะครับ ถ้าเกิดติดขัดปัญหาการใช้งานก็สามารถมาเปิด ดูคู่มือการใช้งานได้นะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็น ใบผลทดสอบจากโรงงานนะครับ ว่าตัวเครื่องนี้ได้ทำการทดสอบจากโรงงานมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Dynamic Range อยู่ที่ ยี่สิบหกทับยี่สิบสี่ นะครับผม ตัวนี้ยิงได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ โดยไม่ผ่านหัวต่อ ถ้ามีหัว connector อาจจะลดทอนตัวระยะความยาวลงมานะครับผม สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวกระเป๋านะครับ ที่ใส่ตัวเครื่อง โอ ที ดี อาร์ มานะครับผม ตัวนี้ก็สามารถใช้ตัว สายคล้องกระเป๋านะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสะพายได้นะครับ ทำให้เราสะดวกในการ ใช้งานนะครับผม ในการเก็บในการใช้งานนะครับ ครับตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบ touch screen นะครับผมสามารถสัมผัสที่หน้าจอได้นะครับ ก็จะมีปุ่มกดให้ตรงฝั่งขวามือนะครับ เรามาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับ test โอ ที ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นหัว connector เอส ซี เอ พี ซี นะครับ ก็สามารถ test งานทั่วไปที่ใช้งานที่ใช้งานในบ้านเราได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับ วี เอฟ แอล นะครับผม ตัวนี้จะเป็นหรือว่าตัว Red Light จะแสดงผลที่ช่องนี้นะครับผม ส่วนช่องที่ขวามือนะครับ ก็จะเป็นช่อง power meter นะครับ ไว้สำหรับรับสัญญาณแสงนะครับ เพื่อดูค่ากำลังแสงที่ส่งมานะครับ ทางขวามือนะครับ ก็จะมีช่องพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับผม จะมีอยู่ สอง ช่อง ตัวช่องนี้เอาไว้สำหรับ test สัญญาณตัวสายแลนนะครับ ส่วนช่องทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับ test ความยาวสายแลนแล้วก็ test การเข้าหัวนะครับผม ถัดมานะครับก็จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับชาร์จไฟแล้วก็ดึงข้อมูลสำหรับออกเป็น report ได้นะครับผม แล้วก็ตัว ที เอฟ card นะครับ ไว้สำหรับ save ข้อมูลลงในตัว Memory Card นะครับผม ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับผม ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับ ไว้สำหรับ test การเข้าหัวของสายแลนนะครับ ก็เสียบฝั่งหนึ่ง เสียบหัวฝั่งหนึ่งเข้ากับรีโมทนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้ากับตัวช่องขวามือของช่องแลนตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับ test การเข้าหัวสายแลนนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะทำการ test ตัวเครื่องให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ